งอีกครั้งหนึ่งมีสติ มาคุยเรื่องหลักการขาย นะ ทุกวันที่แทบที่ขายไม่ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนส่วนใหญ่โม้ว่า drop list คืออะไร คือเป็นประโยคบอกเรา drop list คืออะไรมันทำเงินยังไงมันหาเงินยังไงผิด ไม่ใช่การขายการขายที่ถูกต้องคืออะไร คือการถาม ถาม ว่าคนคนนั้นเขาต้องการอะไร ฟังอีกครั้งหนึ่งมีสติ คุยกับใครก็แล้วแต่ถามถามไปเรื่อยๆ ถาม จนรู้ว่าเขาต้องการอะไรอย่าคุยเป็นเหมือนนักขายถาม ต้องการอยากได้อะไรอยากได้ตังค์เอาตังค์ไปทำอะไร อยากได้วันเท่าไหร่ทำไมถึงอยากได้ตังค์ เอาตังค์ไปใช้อะไรทำไมถึงอยากได้ตังค์ตรงนี้ปัญหาตรงนี้เป็นมานานยังเป็นเพราะว่าอะไร ปัญหาตรงนี้อยากแก้จริงๆหรอถามไปเจอนี่คือความต้องการที่แท้จริงของเขาใช่ไหม แล้วทีนี้พอเจอความต้องการที่แท้จริงของเขาแล้ว แล้วค่อยมา ดู ว่า เราจะสามารถแก้ปัญหาหรือทำให้เขาได้สิ่งที่เขาต้องการได้หรือเปล่าเข้าใจไหม